เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล ณ พระลานพระราชวังดุสิต เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เป็นการประมวลภาพนะคะในพระราชพิธีที่น่าประทับใจมากๆสำหรับประชาชนชาวไทยนะคะ รวมทั้งชาวโลกนะคะที่ได้ชม ก็จะประทับใจด้วยเช่นกันนะคะ แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ดูแล้วปลาบปลื้มไปกับความจงรักภักดีของทหารรักษาพระองค์และก็ทหารทุกหมู่เหล่าด้วยนะคะ เป็นภาพที่ต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของไทยเลยค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบไป